ผู้เชี่ยวชาญ UFO อ้าง ฐานเอเลี่ยนบนดาวอังคารที่นาซาไม่ต้องการให้คุณรู้ สกอตต์ ซี วาลิงเชื่อว่าเขาได้พบฐานมนุษย์ต่างดาวบนดาวอังคารที่มีขนาดกว้างถึง 25 กิโลเมตร มันอยู่ทางด้านขวาของร่องและสันเขา ในพื้นที่ที่นาซาเรียกว่าซันชิกอดี นักวิจัย UFO อ้างว่าพบฐานมนุษย์ต่างดาวขนาดความกว้าง 25 กิโลเมตร บนพื้นผิวของดาวอังคาร ซึ่งเขาอ้างว่านาซากำลังพยายามซ่อนฐานนี้จากสาธารณะ สกอตต์ ซี วาลิง ผู้เชี่ยวชาญที่ประกาศตัวเองเป็นนักล่า UFO เป็นที่รู้จักจากทฤษฎีที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ต่างดาว ซึ่งเขาได้บันทึกในบล็อกของเขาใน UFO Sighting Daily เขาได้แบ่งปันความคิดของเขาลงใน Twitter และล่าสุดเขาได้แชร์ภาพสีเทาหลายภาพ ซึ่งเน้นวัตถุรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าบนพื้นผิวของดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้ วาลิงอธิบายภาพที่เขาแสดงใน Twitter ว่ามันเป็นฐานขนาดความกว้างถึง 25 กิโลเมตร หากวัดตามมาตราบนแผนที่ มันอยู่ตำแหน่งทางด้านขวาของซันชิกอดี บริเวณที่นาซาตั้งชื่อให้มัน ในภาพเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นฐานมนุษย์ต่างดาว เพราะรูปทรงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นาซาไม่ต้องการให้คุณรู้เรื่องนี้ ในขณะที่ UFO Sighting News เป็นเว็บไซต์ของเขาที่ถูกปิดตัวลง ดังนั้นฉันจะโพสต์สิ่งที่พบที่นี่ เขากล่าว ฐานนี้ตั้งอยู่ใกล้บริเวณที่เรียกว่าซันชิกอดี ซึ่งเป็นร่องและสันเขาที่ต่ำกว่าขนานกันในโขดหินของดาวเคราะห์สีแดง และรูปทรงดังกล่าวสามารถให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับรูปร่างที่เขาเห็น อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้เชี่ยวชาญได้ค้นพบบางสิ่งบนดาวอังคาร เมื่อปีที่แล้วเขาอ้างว่าเห็นใบหน้าของมนุษย์ต่างดาวที่สลักอยู่บนก้อนหิน เช่นเดียวกับที่สลักบนพื้นผิวโลก เขากล่าวว่าการแกะสลักที่คล้ายกับใบหน้าของประธานาธิบดีที่สลักบนภูเขารัชมอร์ และมันอาจมีอายุเกินกว่า 100,000 ปี มันเป็นหลักฐานว่าก่อนหน้านี้ชีวิตเคยอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้ สกอตต์ ซี วาลิงได้แบ่งปันการพบเห็นที่แปลกประหลาดของเขาหลายต่อหลายครั้งบนพื้นผิวของดาวอังคาร เขากล่าวว่าฉันพบใบหน้ามนุษย์ต่างดาวโบราณที่แกะสลักไว้ที่ด้านบนของภูเขา มันแสดงให้เห็นลักษณะด้านข้างของเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่เกือบเหมือนกับมนุษย์ ใบหน้านี้ทำให้เรานึกถึงภาพมนุษย์ต่างดาวบนดาวอังคารเป็นอย่างไรเมื่อนานมาแล้ว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาฉลาดตั้งแต่แกะสลักใบหน้านี้ไว้ที่ด้านข้างของภูเขา หลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตที่ชาญฉลาดเคยท่องไปบนพื้นผิวดาวอังคารก่อนหน้านี้ ใบหน้าที่แกะสลักบนหินเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นตามเนินเขาในลักษณะที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก บนภูเขารัชมอร์ของอเมริกา ซึ่งแกะสลักใบหน้าของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ และจากการสึกหรอของพื้นผิว ฉันคิดว่าสิ่งนี้มีอายุมากกว่า 100,000 ปีแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวนักล่า UFO และมนุษย์ต่างดาวอ้าง ยานของนาซาถ่ายติดเมืองโบราณบนดาวอังคาร หลายครั้งที่นักล่า UFO สังเกตเห็นภาพแปลกๆที่ส่งมาจากยานสำรวจ Curiosity ที่สำรวจอยู่บนดาวอังคาร นักล่าเอเลี่ยนอ้างว่าพบหลักฐานเมืองโบราณบนดาวอังคารจากภาพถ่ายโดยยานสำรวจของนาซาและอ้างว่านาซาพยายามปกปิดการมีอยู่จริงของมนุษย์ต่างดาว แต่อย่างไรก็ตาม มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเชื่อว่าภาพแปลกๆบนดาวอังคารเป็นแค่การจินตนาการกันไปเองเท่านั้น ภาพปริศนาจากดาวอังคารที่ถ่ายโดยยาน Curiosity มีลักษณะคล้ายซากกำแพงเมืองโบราณที่ซ่อนอยู่กลางหุบเขา และมันได้กระตุ้นคำกล่าวอ้างครั้งใหม่ว่า ครั้งหนึ่งอาจมีมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่บนดาวดวงนี้ นักล่า UFO และมนุษย์ต่างดาวได้แสดงภาพที่ปรากฏอยู่ในบล็อกโพสต์โดยใช้ชื่อว่าซากเมืองเอเลี่ยนบนดาวอังคาร ซึ่งเป็นภาพที่ได้มาจากยานสำรวจอย่างเป็นทางการของนาซาเอง เหล่านักล่า UFO และมนุษย์ต่างดาวได้เขียนลงในโพสต์ดังกล่าวว่า ในช่วง 2 ปีหลังมีจำนวนภาพที่เผยให้เห็นสิ่งปลูกสร้างบนพื้นผิวของดาวอังคารเพิ่มเป็น4 เท่า คือเกือบทุกภาพที่ยานโลเวอร์ของนาซาที่สำรวจบนดาวอังคารส่งกลับมา พวกเขาจะพบเห็นวัตถุอย่างน้อยหนึ่งชิ้นที่ดูเหมือนเป็นลักษณะของการแกะสลักหรือสร้างขึ้นมา ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริง แน่นอนว่าวัตถุเหล่านั้นส่วนใหญ่เป็นผลมาจากจินตนาการไปเอง แต่ก็มีหลายภาพที่การค้นพบไม่อาจปฏิเสธได้อย่างง่ายดาย มันดูผิดธรรมชาติที่สร้างสรรค์ขึ้น เพราะรูปทรงของมันผิดแปลกไปจากธรรมชาติ ข้อเท็จจริงคือพวกนักวิทยาศาสตร์เองก็เชื่อว่ามีความเป็นไปได้อย่างมากที่ชีวิตอัจฉริยะอาจอยู่ที่นี่ บางทีอาจเคยมีวิวัฒนาการบนพื้นผิวบนดาวอังคารในอดีตที่นานมาแล้ว สกอตต์ ซี วาลิง นักล่า UFO เจ้าของเว็บไซต์ UFO Sighting Daily อ้างว่า ภาพถ่ายเดียวกันนี้ของยาน Curiosity เผยให้เห็นสิ่งปลูกสร้างที่มีกระจกด้วย และกล่าวว่า NASA กำลังพยายามปกปิดการค้นพบสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ เพื่อสกัดประชาชนไม่ให้รู้คำตอบที่แท้จริง อย่างไรก็ตาม NASA ได้ปฏิเสธอย่างแข็งขันต่อคำกล่าวที่พวกเขาอ้าง นาซาไม่ได้พยายามปกปิดการมีอยู่ของเอเลี่ยน ขณะที่เหล่านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า การมองเห็นสิ่งแปลกๆบนดาวอังคาร อาจเป็นผลมาจากการจินตนาการ แนวโน้มที่จะเห็นอะไรต่ออะไรคลับคล้ายคลับคลากับคน สิ่งของ หรือสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคย ฉะนั้นการประมวลผลที่เห็นตรงหน้าจึงเป็นภาพที่สมองของมนุษย์ประมวลผลปรุงแต่งตามจินตนาการที่เคยพบเจอมา เหล่านักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่ามันอาจเป็นแค่รูปแบบของหินขรุขระตามพื้นผิวของดาวอังคารเท่านั้น มันเป็นเพียงหินที่แปลกประหลาดกว่าหินทั่วไป แม้ว่ามีบางรูปที่ยากที่จะอธิบายก็ตาม ความคิดที่ว่านาซาปกปิดความจริงนั้นทำให้ผู้คนตกใจ แต่ทั้งหมดนี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ที่น่าสังเกตก็คือมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะปกปิด น่าสังเกตว่านักวิทยาศาสตร์เห็นด้วยกับนักมนุษย์ต่างดาววิทยาเพียงสิ่งเดียว ก็คือมีมนุษย์ต่างดาวในอวกาศ พวกเขาได้รับการพัฒนาอย่างมากในแง่ของอารยธรรมของพวกเขา และความสามารถทั้งทางร่างกายและจิตใจ พวกเขาอยู่ในระดับที่สูงกว่ามนุษย์ ดังนั้นผู้คนจึงแสวงหาโอกาสในการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาแล้วเหล่านี้ ก่อนหน้านี้ผู้เชี่ยวชาญของนาซาได้ส่งวัตถุข้อมูลหนึ่งรายการไปยังอวกาศในรูปแบบของแคปซูล ซึ่งพวกเขาได้อธิบายประเด็นหลักเกี่ยวกับอารยธรรมของเรา พวกเขาอธิบายข้อมูลเกี่ยวกับที่ตั้งของโลก ซึ่งแสดงภาพชายและหญิง โดยอ้างว่าพวกเขาเป็นตัวแทนหลักของมนุษยชาติ นอกจากนี้ในแคปซูล พวกเขายังมอบความเป็นมิตรต่อมนุษย์ต่างดาวที่พวกเขาต้องการติดต่อด้วย ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้สงสัยอีกแล้วว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่ในอวกาศหรือไม่ บางครั้งพนักงานของนาซาก็อ้างว่าพวกเขามีข้อมูลเกี่ยวกับ UFO ที่บินอยู่เหนือเรา ในเวลาที่ต่างกัน แต่ไม่ต้องสงสัยเลยในปัจจุบันการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกเป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญของนาซา เป็นไปได้มากว่า พนักงานขององค์กรนี้จะไม่เปิดเผยทุกสิ่งที่พวกเขารู้ต่อผู้คน สิ่งที่พวกเขาซ่อนไว้เป็นเรื่องลึกลับ แต่อินเทอร์เน็ตมีข้อความที่โลดโผนมากมาย เกี่ยวกับการค้นหามนุษย์ต่างดาว เรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก ทุกครั้งมีข้อมูลที่มากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีแนวโน้มว่าคนส่วนใหญ่ที่นำเสนอข้อมูลดังกล่าวต่อสังคม จะสนใจเฉพาะชื่อเสียงของตนเองเท่านั้นก็ตาม ทว่ามันทำให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็น UFO และหลักฐานการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว หลักฐานจำนวนมากเกี่ยวกับการค้นพบ ซึ่งปรากฏในภาพถ่ายและวิดีโอ โดยบางส่วนมาจากองค์กรนาซาเอง หลายภาพมีลักษณะสมจริง และมีบางอย่างที่แสดงให้เห็นหลักฐานการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว นอกจากนี้ยังควรพิจารณาในมุมมองที่เราเห็นองค์กรนาซาได้ใช้ทรัพยากร งบประมาณมหาศาล ทรัพยากรมนุษย์ และใช้วัสดุจำนวนมากในการลงทุน เราสามารถพูดได้ว่าสิ่งนี้สมเหตุสมผลกับสิ่งที่พวกเขาได้รับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ดังนั้นมนุษย์จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เกี่ยวกับชีวิตนอกโลก และเกี่ยวกับอวกาศด้วยความจริงทั้งหมด ในไม่ช้า โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ